สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ผม NON NBD มีเมนูปลาราดพริกมานำเสนอให้พี่น้องได้รับชมครับมื้อนี้มื้อนี้ผมสิมาเฮ็ดปลาราดพริกพี่น้อง เดี๋ยวไปรับชมขั้นตอนการเฮ็ดเลยครับ เดี๋ยวอันดับแรกผมสิเฮ็ด น้ำราดปลาครับน้ำราดพริก ผมมีพริก มีพริกกระเทียมหากผักชี ใบมะกรูด แล้วลงไป หัวเลยครับ ผมมีหนังกระเทียมดองครับ พอหอมจักหน่อยแล้วก็ เติมลงไปครับ เมนูนี้ก็ง่ายๆครับพี่น้อง ใกล้ๆมันจะดี มะขามเปียกครับใส่ลงไปเลยครับผม มะขามเปียก ลองเติมนี่จังหน่อย เติมละ เติมความหวานจังหน่อย ผงชูรสครับ รสดีครับ ซีอิ๊วขาวครับ น้ำปลานิดหน่อยครับ เดี๋ยวผมจะเพิ่มความความหวานอีกครับ น้ำตาลอีก พอปลาราดพริกมันออกไปทางหวานเปรี้ยวหวาน เขียวแล้วครับเขียวเลย โอเคครับพี่น้อง น้ำราดห่อก็เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไปเบิ่ง ขั้นตอนเดี๋ยวผมจะทอดปลาครับมื้อนี้ โอเคครับ โอเคครับ แล้วทอด ปลา จนกว่าปลาจะสุก ครับพี่น้องเมื่อวันหนึ่งสักครู่นี่ครับแก๊สแก๊สเบิดพี่น้อง แก๊สเบิด ย้ายมาใส่กระทะครับ กระทะไฟฟ้า มีอุปสรรคครับเมนูนี้ เมนูนี้มีอุปสรรคครับพี่น้อง แก๊สเบิดมาซั่น โอเคครับรอชมครับปฏิสุกบ่ ครับพี่น้องเดี๋ยวเข้ามา กับปลาครับ ก็สิได้กินว่าพี่น้องมันคือส่งสิได้เละ ส่งสิติดกระทะเปลี่ยนกระทะใหม่ ถอดยากให้จักหน่อยครับ กระทะมากันหน่อยนะ โอ้ มุนเบิดพี่น้อง มุนอุยปุย ครับรออีกแป๊บหนึ่งครับพี่น้องแล้วก็ซุกแล้วก็ เหลือง ถอดยากนะจ๊ะพี่น้องกระทะมันหน่อย ง่ายกระทะมาใหม่ ส่งส่งคือสิบ่ได้กินนะเนี่ย ครับติดตามต่อไปครับผม สักครู่ครับรอปลาเหลืองๆครับ โอเคครับพี่น้องปลาห่อเหลืองในทีแล้วครับ ถอดด้นไม้มันสิบ่เหลือเนื้อปลาครับพี่น้องถอดยากครับกระทะหน่อย พอแล้วแหละครับเอาซ้ำนี้แหละครับ มันติดกระทะเบิดพี่น้อง ทอดด้นกว่านี้คือสิบ่ได้กินตอนปลาครับ เมนูนี้เมนูนี้ค่อนข้างลำบาก แก๊สแก๊สกับเบิด แก๊สกับเบิดพี่น้อง ครับ เดี๋ยว เติม น้ำราดที่เราได้ตั้งไว้ก่อนหน้านี้ครับ นี่ครับน้ำราดที่เราได้เตรียมไว้ครับพี่น้องที่เราทำไปก่อนหน้านี้ เดี๋ยวจะมาราดเลยครับ ปลาราดพริกสไตล์ NON NBD เกือบบ่ได้กินพี่น้อง อุปสรรคหลายแห่งกับเมนูนี้แก๊สกระเบิด สภาพปลาค่อนข้าง บ่แม่นโตปลานะครับพี่น้องเดี๋ยวตามด้วยนี่ครับ ตัวหอมผักชี เพิ่มสีสันจักหน่อยนึงครับความหอม เสร็จเรียบร้อยครับเมนูนี้ครับพี่น้องปลาราดพริก เมนูทรหดแห่งเมนูนี้ครับ ครับขอบคุณทุกการติดตามและรับชม ครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ครับ ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ